เฮ้ยตอนนี้รีบไปเลย โอเคครับ ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยผมด้วย นายรู้ไหมบทลงโทษของคนทรยศเป็นยังไงคอมมานเดอร์ไม่มีใครหนีความยุติธรรมไม่ได้หรอก อย่างนั้นเหรอแต่ฉันจะชนะแกให้ดู ไม้ตายแค่นี้ก็จบ
ฉันไม่ได้หรอก
ตายซะ
อะไรกันน่ะ มีไม้ตายอย่างนี้ด้วยเหรอ แกจะฆ่าฉัน
ทำไม ล่ะทำไมต้องทรยศกันด้วย
ฉันจะฆ่าแก
พวกเราน่ะแข็งแกร่งกว่าพวกนายอีกนะ
งั้นเหรอ
คอมมานเดอร์
ถ้างั้นก็ลองดูพวกนี้ไปไง
เอ้ย เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยรำคาญ ไป
สม
เล่นเกมแค่นี้แหละ
อะไรกันน่ะ ไอ้พวกคนโกงเลย
แก อีกคนทรยศ ไป
แก
แก
ตายใส่เสียนะ
ไม่ ไป
ไปไหนลูก ไอ้คลี่ขาด้วย
ตายซะ
แก
ตาย
ตาย
แกน่ะนี่ตายไปแล้ว
ยิง ไปไหน
เฮ้เฮ้เฮ้โอ้
ฉันรู้อยู่แล้วนะว่าแกต้องมาข้างหลัง
โอ้มันเลอะ แก แกมจบแล้ว
อันนี้แหละจะชนะแก
อะไรกันนะ นี่คือทั้งหมดแล้วเหรอ
แก
น่าสมเพช อะไรนะทำไมมันควบคุมไม่ได้
ตายตาย
เอสเลนอยู่ไหน
ตาย
เอสเลน ทำไม
จงตายซะ
จักรนอต คุณทม ลูกน้องกู
อะไรกันไม่รู้เรื่องมีทางนี้
โก โซ แม่มาหลอนมาเล่นอะไรมา
ว่าแกเสร็จแน่ ช้ากับเตา
ไปกันเถอะ
น้อยนะแก อะไรกัน ไม่ เฮ้ย อะไรกัน เขาจะหนีไปไม่ได้นะครั้งน่ะ นายพร้อมหรือยัง เจอของเล่นใหม่ฮะ น่าจะสนุกนะเนี่ยชิ้นนี้เนี่ย เอ๊ะ เพื่อพี่คิริโตะ